สวัสดีค่ะ เปิดมาก็เจอรอยยิ้มหวานๆเลยของยายตัวแสบ แสบจริงไหมคะ นี่ค่ะ คุณพ่อเขาก็กำลังจะประกอบตู้โต๊ะกระจก นางก็ ตอนแรกนางอยู่ข้างล่างนะ แล้วก็เรียกเรา มา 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 แล้วก็อุ้มมา ขึ้นมาก็มานี่เลยจ้า ป่วนเลย ลูกช่างเนาะ ช่วยทุกอย่าง อันนู้นไหม อันนี้ไหม ขวบ 8 เดือนเอง พูดได้หมด คุณพ่อก็ทำไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว นี่ค่ะ ประกอบใช้เวลานานมาก นี่เรานั่งให้กำลังใจ นางก็ไม่เห็นหรอก แต่เหมือนจะเห็นแหละ แต่ทำเป็นไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ให้เราหายไปไหนนะ ต้องอยู่ให้นางเห็นแบบอยู่ใกล้ๆแถวนั้น ถ้าไม่เห็นก็เดี๋ยวก็เรียก บ้านใครเป็นมั่งแบบสามีติดเมีย อันนี้ติดหนักมาก เราก็เป็นคนติดแฟนนะ แต่ว่าโอ้โห ไม่หนักเท่ากับ <laughs> แฟนติดเรา ติดจนบางทีแบบทะเลาะกันบ่อยนะ ทะเลาะไอ้เรื่องคนเนี้ย เรื่องแบบห่างกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย พอห่างนิดห่างหน่อยหาไม่เจอนางก็จะเอาละงี่เง่า ดึงหน้าตึงหน้าทำหน้าเครียด แล้วเราเป็นคนที่แบบไม่ชอบคนทำหน้าแบบนี้ไม่ชอบ คนที่แบบทำตัวไม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้สิ เราเป็นแบบนี้นะ เราก็จะหงุดหงิดใส่เลย พอเห็นเราหงุดหงิดใส่ก็เดี๋ยวก็ยิ้มเดี๋ยวก็ดี ค่ะ ก็ประกอบไปเรื่อยๆเนาะ เราก็ไปนั่งเอาใจหน่อย เขาทำให้ก็เอาใจหน่อย ก็ไปนั่งแบบอยู่ใกล้ๆหน่อย แต่ดูเหมือนเกะกะเนาะ รู้สึกเลยว่าตัวเองเกะกะ แต่ก็ไม่ยอมให้เมียไปไหน ไม่เข้าใจทำไมเป็นแบบนี้นะคะ ก็หยิบอันนู้นหยิบอันนี้ให้ ดูนะ ตั้งใจประกอบมากอะ ไม่คุยกับเราสักคำ เราถามอะไรไปก็ กว่าจะตอบได้ โอ้ย บางทีก็แบบหงุดหงิดนะ เจอคนแบบนี้โคตรหงุดหงิดเลย แต่ก็ต้องอดทนอะ ต้องอดทนเอาใจ คือแบบ เขาก็ทำให้อะเนาะ แต่บางทีมันก็เกินไป เอาใจ อย่างว่าแหละ เราทำไม่เป็นก็ต้องเอาใจเขาหน่อย ไม่หน่อยละเยอะเลยแหละ บางทีนั่งๆด้วยกันก็ทะเลาะด้วยกันด้วยนะเนี่ยที่ถ่ายๆอยู่ก็ทะเลาะด้วยกันด้วยนะ ลูกก็ลงไปกินนม นี่ขึ้นมาอีกแล้ว ไม่ยอมอยู่ข้างล่าง ขึ้นมาป่วนเหมือนเดิม เล่น เป็นเด็กที่อารมณ์ดีมาก ถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยนะ จะไม่มีทางงอแงเลย ขวบ 8 เดือน เดือนนี้ก็เข้า 9 เดือนละ ขวบ 9 เดือน คุณแม่ก็บอกให้น้องทำหน้าโกรธหน้าโกรธสิ น้องก็ไม่สนใจแม่เลย บอกให้ยิ้มหวานนะ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานแบบว่า แบบเหมือนรำคาญเราอะ ไปแล้ว ตอนแรกพ่ออะไรนะ ไขควงไฟฟ้าใช่ไหม มันเสียงดัง นางก็ตกใจ นางก็บอกกลัวกลัว นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ตกกลางคืน พอดีมีงานแต่งแถวบ้านเนาะ ก็ได้โดนงานด้วย นี่ค่ะ ใครไม่ค่อยเห็นเราแต่งชุดอิสลาม อันนี้มามิ มามิ นี่ลูกชายคนโต นี่ก็จะมาเห็นเราในชุดอิสลาม ส่วนแฟนเป็นคนพุทธนะ แต่มาเข้าอิสลามเนี่ยแหละ เราก็ถ้าเวลามีงานอย่างเงี้ย เราก็ถึงจะแต่ง อันนี้ก็เป็นน้า เป็นสุเหร่าเนาะ ที่หมู่บ้านนี้ที่เราเคยอยู่ นี่ค่ะ ก็ญาติๆก็อยู่ที่นี่กันเยอะ <laughs> ก็มีแซวนะว่าเจ้าบ่าวเดินไปแล้ว เจ้าสาวรีบๆหน่อย แฟนก็เดินนำหน้าไป ฝนก็ตกชุ่มฉ่ำมาก งานแต่งนี้ ก็ยินดีกับคู่บ่าวสาวด้วยนะคะ ขอให้รักกันนานๆ ค่ะ มาถึงก็นั่งโต๊ะรับประทานอาหาร งานแต่งของอิสลามจะเป็นแบบนี้นะ ก็คือแบบถ้าแขกมาที่บ้านมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม มาในงานอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบว่าต้อนรับแขกให้นั่งโต๊ะให้รับประทานอาหารกันให้เสร็จสรรพก่อน แล้วเดี๋ยวเจ้าภาพก็จะเดินมาหาเรา เดินมาหาเราเอง บ่าวสาวบ่าวเสอก็เดี๋ยวเดินมาหาเราเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเราก็คุยกันสักพักหนึ่งแป๊บหนึ่งก็ทักทายกันสักพักหนึ่งก็ยื่นซองให้ แล้วก็กลับนี่ค่ะ ก็ลูกชายกับหลานไปถ่ายคู่กับบ่าวสาว บ่าวสาวน่ารักมาก นี่เลยค่ะ นานๆจะถ่ายชุดนี้ คุณสามีลืมหมวก รีบเนาะ ฝนก็ตก รีบมาเพราะว่ากลัวฝนจะตกหนักอีก นี่ค่ะ เราก็ได้เข้าไปถ่ายนะ แต่ว่าเป็นกล้องของทางงาน ไม่ได้เอาของเราถ่าย ก็เลยไม่มีรูปเราคู่กับบ่าวสาวมา นี่แหละค่ะ งานกลางคืน งานกลางคืนก็เสร็จไปหนึ่งที่แล้ว อันนี้ก็มานั่งแต่งหน้าตอนเช้าแล้วนะเนี่ย อันนี้คือเช้าแล้วนะคะ เป็นเช้าของวันอาทิตย์ วันที่5ปะ น่าจะวันที่5เนาะ เช้า ของวันอาทิตย์ ก็มานั่งแต่งหน้า ต้องแต่งตัวเองก่อน เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปแต่งแม่กับน้า แต่ตอนแต่งแม่กับน้าก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ อันนี้ก็มานั่งแต่งตัวเองก่อน ก็อุ้ย ลืมหาผ้ามาคลุมเนอะ ขออภัยในความโป๊ เดี๋ยวก่อน อาจจะเดี๋ยว ไปหาทำ ภาพเบอร์ช่วงที่ว่าหน้าอกมันโป๊เนาะ มันโป๊อะ รีบค่ะ ลืม ถ้าคนอิสลามมาเจอคลิปนี้ก็ <laughs> อย่าเพิ่งว่าเรานะ ลืมจริงๆ เอาจริงๆบ้านเราก็ไม่ได้เคร่งขนาดนั้นเนาะ แบบ สบายๆ แต่ก็ยัง ยึด มั่นถือมั่นในหลักศาสนาอยู่ อย่าดราม่ากับตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะ หลอดเดียวจบ <laughs> ก็คือทาตาทาแก้มได้เลย ก็แต่งไปเรื่อยๆเนาะ นี่ว่ารีบแล้วนะคะ แต่งว่าแต่งรีบแล้วใช่ไหม แล้วพอไป20กว่านาที แต่อันนี้ก็คือเราก็สปีด ก็อาจจะไวหน่อย นานๆก็จะได้ออกงานที แต่ไอ้เรื่องแต่งหน้าแต่งตัวนี่ก็คือแบบเราแต่งหน้าไปทำงานของเราทุกวันอยู่แล้ว มันก็เลยแบบ ชิน แต่อันนี้มันจะต้องเป็นงานตอนเช้างานกลางวันอย่างเงี้ย ก็คือแบบเบาๆ แต่ที่เห็นตาแดงๆก็คือแบบเดี๋ยวเราไอ้นี่ทาเขาเรียกอะไรกันแดดใช่ไหม ลงกันแดดอีกทีนึงมันก็จะ drop ไป นี่เลยค่ะ ลงไปเลย โบะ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 โบกลงไป ปิดรอยดงรอยดำใต้ตรงใต้ตาปิดลงไป ใช้เวลาในการแต่งนานมาก อันนี้ก็มาลงแก้ม ก็ใช้หลอด ที่ว่า ลงตาลงแก้มเมื่อกี้นี้ ดูง่วงๆไหมคนภาคเนี่ย ไม่รู้จะพากย์ยังไงให้มันสนุกเนาะไม่รู้จะพากย์ยังไงให้มันมัน อยากมีคนติดตามเยอะๆอยากมีคนกดไลค์กดแชร์ให้อะไรอย่างเงี้ย รบกวนหน่อยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิป ต่อๆไป เดี๋ยวอนาคตก็อาจจะเห็นในการทำคลิปแบบ ปลูกผัก เก็บผักเก็บหญ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อนาคตอีกแต่ก็เป็นอีกนานเลยแหละค่ะแต่ปีนี้ก็มีแผนว่า จะไปลง ชะอม สักไร่สองไร่ อันนี้ก็นอกเรื่องจากการแต่งหน้าก็ดูเราพูดไปด้วยแล้วก็ดูเราแต่งหน้าไปด้วยเนอะฟังเราพูดเรื่องอื่นไปด้วยแล้วก็ดูเราแต่งหน้าไปด้วยเนาะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะในความโป๊แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ยังไม่ค่อยเก่งไม่ค่อย ชำนาญในการพูดเท่าไหร่ อาจจะแบบว่าฟังดูขัดๆบ้างก็ขอโทษณตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ก็เริ่มติดตาสองชั้นแล้ว อันนี้ซื้อตัวใหม่มาที่ติดตาสองชั้นก็จะดูแบบยากๆนิดนึงนะ เสียงพัดลมก็จะดังหน่อยนะ เพราะว่าร้อนมากเลย ก็จะได้ยินเสียงพัดลมดังหน่อย นี่ค่ะเดี๋ยวมากรีดอายไลเนอร์แล้ว ใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้ว ต่อก็เดี๋ยวประมาณเดือน6เดือน7น่าจะเป็นสิ้นเดือนเราจะเอาชะอมไปลงที่กำแพงเพชร ประมาณ1,000 กิ่ง ก็ ฝากติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปจะได้ เวลาเราลงคลิปอะไรเขาก็จะแจ้งเตือนใช่ไหมคะจะแจ้งเตือนว่าเนี่ยเราลงคลิปอันนี้นะ แล้วก็จะได้กดเข้าไปดูได้จะได้ไม่พลาดคลิป อื่นๆ เพราะว่าเราคิดเราวางแผนไว้ว่ากว่าเราจะกลับไปอยู่บ้านแฟนที่กำแพงเพชรใช่ไหมเราก็อยากเอาพืชผักที่ว่ามัน เป็นพืชผักระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่า ราคาแพง ให้สมแล้วก็ไม่ต้องดูแล ยากไม่ต้องใส่ ไม่ต้องฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยแบบดูแลไม่ยาก แล้วก็แบบเก็บได้เรื่อยๆตลอด เราก็คิดไว้นะว่าเดือน 6 เดือน 7 นี้ก็ว่าจะเอาชะอมไปลงซะก่อน แล้วก็เดี๋ยวปลายปีก็ สิ้นปีก็จะเอามะนาวไปลง และอีกอย่างหนึ่งเราคิดนะ อยาก ค่อยๆเอาไปลงใช่ไหม เอาไปลงพอ พืชอันนี้มันคงที่อยู่ที่เก็บได้แล้ว ก็จะเอาพืชอีกอันนึงไปลง พอพืชอีกอันนึงมันคงที่เก็บได้แล้วเหมือนกันก็ เอา โอเคค่ะ นี่ก็แต่งเสร็จแล้วนี่ค่ะ ก็เตรียมตัวไป นี่เลยก็ยิ้มหวานจ้อแจ้กันเลย6 โมงเช้าเตรียมตัวเดินทางนี่ค่ะ ถึงงานแล้วที่ นครนายก เราไปกันที่นครนายกเลยนะเนี่ย นี่แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นช่วงเช้าเราก็แต่งไปเบาๆเนอะอย่าให้เกินหน้าเกินตาเจ้าสาว อันนี้ก็เป็นเซตเมื่อคืน แต่ว่าจะมี ผ้าคลุมหัวสีเขียวที่เมื่อคืนนี้ไม่ได้ไปกับเสื้อสีเขียวเมื่อคืนนี้ไม่ได้ไป แล้วก็ผ้าคลุมหัวสีดำยาวๆก็ไม่ได้ไป นอกนั้นก็เมื่อคืนนี้ก็ไปกัน ค่ะนี่ก็กำลังจะเดินเข้างานนะคะ เราก็กำลังจะเดินเข้าไปในงาน แต่ว่าไม่ได้ถ่ายในงานมาให้ดูเสียดายอะอยากถ่ายให้ดูเจ้าสาว เจ้าสาวที่งานนี้สวยมาก สวยมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นอิสลามดั้งเดิม เพราะว่า งานแรกที่ไปตอนกลางคืนไม่ใช่นี่ค่ะ พอเสร็จออกมาจากงานแล้วก็มานั่งถ่ายรูปกันชายนา ระหว่างที่น้ารอรถอีกคันหนึ่ง รอรถของหลานอีกคันหนึ่งนี่ค่ะน้าทั้งสองเราก็ถ่ายให้เนาะ <laughs> ก็แอบภาพ นางก็ขำชอบหลุดขำกันถ่ายรูป เป็นอะไรไม่รู้นะขำ มีแต่ขำใส่กัน ตลกใส่กันเองถ่ายรูปชายนาก็คือบรรยากาศก็โอเคดีดีอยู่นะ ฝนมันตกด้วยแหละ นะคะอันนี้ก็ ขึ้นรถเตรียมกลับแล้ว นี่ขึ้นรถมาได้สักพักหนึ่งก็หลับ โอเค บ๊ายบายค่ะ